ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จเนื้อทองระฆังหลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พระสมเด็จเนื้อทองระฆังหลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวน สองพัน องค์ วัดจัดสร้าง มีเพียงเนื้อทองระฆังเพียงอย่างเดียว พุทธคุณเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภ เนื้อพระสมเด็จทองระฆัง มีสีเหลืองอมทองซีดๆ เป็นสีสันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของเนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหม องค์ที่ผิวเดิมๆ จะมีคราบน้ำทองสีเหลืองดูสวยงามมาก จุดเด่นของพระสมเด็จเนื้อทองระฆังรุ่นนี้ คือ เนื้อพระเมื่อผ่านการปั๊มแล้ว จะปรากฏเป็นเส้นรอยลานตื้นๆ ฝังลงในผิวพระ มีลักษณะคล้ายรากไม้อยู่ทางด้านหน้าและด้านหลัง เนื่องจากพระมีส่วนผสมของเนื้อระฆังเก่าผสมกับทองเหลือง ซึ่งไม่สามารถหล่อรวมกันได้กลมกลืนเหนียวแน่น อีกทั้งการแกะบล็อกพิมพ์ทำให้เกิดตำหนิรอยร้าวขึ้นดังกล่าว พระสมเด็จหลังยันสิบมีเนื้อทองระฆัง ทองระฆังไม่ใช่เนื้อทองเหลือง เป็นโลหะหลายๆอย่างผสมเข้ากัน เช่น ทองคำ นาค เงิน ทองเหลือง ทองแดง และมีรุ่นเดียว สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับว่ามีบล็อกเดียวกับแม่พิมพ์ปืนแตก พิมพ์ฐานรอง และพิมพ์หลังตายางมาทำ แต่ว่าจะเอาพระที่ชำรุดไปตัดเป็นทรงต่างๆมากมาย เช่น ใบมะยม ใบหอก สามเหลี่ยม ตัดชิด เป็นต้น พระสมเด็จทองระฆังหลังยันสิบหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ถ้าเป็นผิวเดิมๆแบบไม่มีล้างเช็ด ถือว่าเป็นชุดวัตถุมงคลหลักของหลวงพ่อ ซึ่งทวีค่านิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จำนวนการจัดสร้างเพียงน้อยนิดแค่ สองพัน องค์เท่านั้น พิธีพุทธาภิเษกเสาห้า ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ณ วัดช่องแคนครสวรรค์ พระของหลวงพ่อพรหมที่ดูง่ายที่สุด ก็คือเนื้อทองระฆังตำหนิครบทุกอย่าง เช่น เนื้อเกินใต้ฐาน รอยลาน การตัดขอบด้วยเลื่อย พระทุกองค์จะปรากฏรอยลานตื้นๆ ในลักษณะเหมือนกันทุกองค์ บางองค์จะปรากฏรอยแตกจากการปั๊ม พระเนื้อทองระฆังแท้จะแข็งมาก โลหะไม่ค่อยเหนียว ทองระฆังเป็นโลหะหลายชนิดผสมเข้ากัน มีทั้งขันลงหิน ถาด เข็มขัดนาค ช้อนส้อม และทองคำโบราณประมาณ สองกิโล จึงไม่ได้หล่อรวมกันเป็นเพียงเนื้อเดียว ถ้าเนื้อพระเรียบ เนียน และเงางามมากๆ อาจจะเป็นของเก๊ พระของแท้เนื้อจะต้องไม่เรียบ ส่องแล้วจะเห็นเป็นเกล็ดกระดี ข้อสังเกตความแตกต่างระหว่างสมเด็จทองระฆังหลังเรียบกับหลังยันสิบ คือ แม้พระปั๊มแล้วใช้ขอบเลื่อยตัดเหมือนกัน แต่ด้านหลังยันสิบจะมีการแต่งตะไบละเอียดเรียบร้อย ในขณะที่หลังเรียบข้างจะปรากฏรอยฟันเลื่อยชัดเจน พระสมเด็จระฆังหลังยันสิบ เนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ ในปัจจุบันสนนราคาอยู่ที่ สามแสน ถึง สี่แสน บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่